First Love บทเพลงในตำนานที่ไม่เคยเก่า สู่ซีรีส์ยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงเดือนนี้นะครับที่ญี่ปุ่นนั้นมีเพลงเก่าอยู่เพลงหนึ่งที่ถูกเปิดซ้ำไปซ้ำมา ใครก็ตามที่ได้เดินข้ามห้าแยกชิบูย่าในตอนนี้ก็จะได้ยินเพลงนี้ และถ้าเป็นคนที่มีความหลังกับเพลงนี้อย่างผมแล้วก็มันแทบจะร้องไห้เลยนะที่ได้ยินเพลงเพลงนี้นั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเพลงนี้แม้จะมีอายุกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่มันก็เป็นเพลงที่ไม่เคยเก่าเลย มันเป็นเพลงที่ถูกเขียนขึ้นมาจากมุมมองของความรักที่โคตรพ่อโคตรแม่จะลึกซึ้งของเด็กสาวที่โคตรเป็นผู้ใหญ่ทั้งที่ว่ากันว่าในความเป็นจริงแล้ว เธอเขียนเพลงนี้ขณะที่เธอมีอายุ สิบสี่ สิบห้า เท่านั้นนะครับ มุมมองด้านความรักของเด็กวัย สิบสี่ นั้นทำไมมันถึงช่างลึกซึ้งได้ขนาดนั้น และทำไมสำหรับผมแล้ว แม้เพลงนี้จะถูก cover ไปมากมายหลายเวอร์ชั่น แต่ไม่มีใครเลยที่จะร้องเพลงนี้ได้ดีไปกว่า Utada Hikaru ในวัย สิบหก ขวบอีกแล้ว แม้กระทั่งตัวอุทาดะในวันนี้เองก็ตามนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของบทเพลงเพลงนี้กัน รวมถึงจะมีรีวิวพูดถึงซีรีส์ตัวนี้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะได้ดูกันเกือบหมดแล้วมั้งนะ First Love เพลงรักอันแสนเศร้า รสชาติหวานขมที่ยังคงอบอวลอยู่ในความทรงจำของผู้คน
You are always gonna be my love.
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้จะช้าเกินไปไหมนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของเพลงเก่าเพลงหนึ่งจากช่วงปลายยุค เก้าสิบ ซึ่งมันไม่เคยหายไปไหนเลยครับ แล้วก็ได้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง หลังจากที่มีซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Netflix นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงนี้ และตัวซีรีส์นั้นก็นับว่าทำได้ดีมากเช่นกันนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้น่าจะได้ดูกันเกือบหมดแล้วเนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าได้ดูทีหลังชาวบ้านนะครับ เพราะว่าวันที่ซีรีส์ตัวนี้ on air เนี่ยผมกำลังเผชิญวิบากกรรมบิน ห้าสิบ ชั่วโมงไปฮอกไกโดอยู่ กว่าจะได้มาดูเนี่ยก็เรียกว่าตลาดวายไปแล้วนะครับ อันดับของซีรีส์ตัวนี้ในบ้านเราอาจจะไม่ถึงอันดับ top อะไร แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอันดับอาจจะร่วงไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าในญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยความแรงของซีรีส์ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังแรงอยู่มากนะ ถ้าใครได้เดินชิบูย่าในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเขานั้นโปรโมทเรื่องนี้กันเต็มที่เลยครับ มีโปสเตอร์ใหญ่ มีบิลบอร์ดใหญ่ ที่สำคัญก็คือมีการเปิดเพลง First Love เนี่ยวนไปวนมาสร้างความฟินให้กับวัยรุ่นยุค สองพัน อย่างผมเป็นอย่างมากนะครับพอเวลาที่เดินข้ามห้าแยกชิบูย่าแล้วเพลงนี้มันดังขึ้นมา โอ้ทุกอย่างรอบตัวมันเหมือนกับเป็นภาพ slow motion เลยครับ ซึ่งประวัติของ Utada Hikaru นั้นผมคงจะไม่พูดซ้ำแล้ว เพราะว่าเคยพูดไปอย่างละเอียดแล้วในคลิปแรกๆของช่องเลยนะครับที่ทำเกี่ยวกับประวัติของศิลปิน แต่วันนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของเพลง First Love เพลงนี้ล้วนๆนะครับ First Love เนี่ยแม้มันจะเป็นชื่ออัลบั้มแรกในตำนานของฮิกกี้ที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ดังเปรี้ยงในทันทีนะครับขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนโอริกอนชาร์ตในสัปดาห์นั้นแล้วก็ในปีนั้น ก่อนที่มันจะวนเวียนอยู่ในโอริกอนชาร์ตอีกหลายครั้งนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เพลงนี้นั้นก็กลับมาติดอันดับโอริกอนชาร์ตอีกครั้ง เพราะอิทธิพลของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอัลบั้ม First Love ของฮิกกี้นั้นมันคือตำนานอย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าในตอนที่มันออกมาแรกๆเนี่ยหลายๆคนน่าจะนึกถึงเพลง Automatic กันมากกว่าเพราะมันเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็อยู่เป็น track แรกด้วย แล้วก็ในอัลบั้มแม้จะชื่อ First Love แต่ว่าเพลง First Love นั้นมาเป็น track ที่ สี่ นะครับ ซึ่งซิงเกิล First Love เนี่ยออกมาเป็นซิงเกิลลำดับที่ สาม ของเธอออกมาในปีเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งที่มาที่ไปของเพลงนี้นั้น มันเกิดขึ้นหลังจากที่ซิงเกิลแรกๆของเธอที่ฮิกกี้นั้นทำตอนอายุ สิบ ขวบนะครับในนามของ Cubic U ซึ่งเธอนั้นทำเพลงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียกว่ามีความอินดี้มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมาก ก็เรียกว่าบทเพลงแรกๆของเธอที่เข้ามาในตลาดญี่ปุ่นตอนนั้น ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับก่อนที่เธอจะได้ย้ายมาอยู่ในญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในขณะที่อายุ สิบห้า เท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นน่ะ Utada Hikaru มีความคิดเพียงอย่างเดียวว่า ฉันไม่อยากจะเข้าวงการในฐานะไอดอลแต่ว่าอยากจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับทำให้เธอปฏิเสธหลายค่ายที่เป็นค่ายไอดอลนะที่เข้ามาทาบทาม แต่ในขณะเดียวกันครับพอเธอได้เดบิวต์ก็กลับถูกทางค่ายขอร้องว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอินดี้มากเลยอีหนู ช่วยทำเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ให้มันมีความเป็นป๊อปมากกว่านี้ได้ไหม นั่นก็เลยทำให้เธอนั้นได้เริ่มเขียนเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สลับกับประโยคภาษาอังกฤษซึ่งเป็นจุดเด่นของเธอนะครับ โดยเพลง First Love เพลงนี้นั้นว่ากันว่าเป็นเพลงที่เธอเขียนร่างเอาไว้ในขณะที่เธออายุ สิบสี่ เท่านั้นครับ จากมุมมองความรักของเธอในขณะนั้น แล้วก็ถูกนำมาเรียบเรียงเขียนใหม่กลายเป็นเพลงนำแล้วก็กลายเป็นชื่ออัลบั้มแรกของเธอในตอนนั้นนะครับ ซึ่งตามไทม์ไลน์ของเธอก็คือเริ่มเขียนเพลงนี้ตอนอายุ สิบสี่ อัดเพลงตอนอายุ สิบห้า แล้วก็ออกเพลงตอนอายุ สิบหก นะครับ คู่กับปกซีดีที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเอียงเดสกาของเธอเนี่ยก็คือเป็นหน้าเฉยๆของเธอ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์นี้มาจนถึงอัลบั้มปัจจุบันนะครับ ซึ่งเพลง First Love เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาแต่ไหนแต่ไร แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความหมายของมันสักเท่าไหร่นะครับ แต่เพราะว่าชื่อเพลงแล้วก็ความไพเราะของดนตรีเนี่ยทำให้มีคนไม่น้อยเลยนะครับที่คิดว่าเพลงนี้มันต้องเป็นเพลงรักแน่ๆ มันคือเพลงรักของเด็กสาววัยรุ่นที่สดใสงดงาม แต่จริงๆแล้วเนื้อหาของเพลงนี้นั้นมันคือเพลงอกหัก ซึ่งเราจะมาพูดถึงความหมายของเพลงนี้กันแบบสรุปๆนิดหน่อยนะครับ คือต้องบอกกันว่าน่าเสียดายที่ซีรีส์เรื่องนี้ใน Netflix นะครับแปลเนื้อเพลงเพลงนี้ออกมาได้ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่เป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับคือมันก็โอเคแหละความหมายของเพลงมันอาจจะไม่ได้ผิดเพี้ยนไปมาก แต่ว่าแม้ความหมายมันจะยังคงเดิม แต่ว่าความงดงามของถ้อยคำในเพลงนี้ผมว่ามันหายไปอ่ะเหมือนมัน lost in translation อ่ะทั้งๆที่เพลงนี้มันคือส่วนสำคัญของเรื่องนี้แท้ๆโดยเพลงนี้นั้นกล่าวถึงความรักครั้งแรกที่มันเพิ่งสิ้นสุดไปนะจูบครั้งสุดท้ายที่มี flavor หรือว่ารสชาติของบุหรี่ซึ่งมันทั้งขมแล้วก็เศร้าในเวลานี้ของวันพรุ่งนี้นั้นเธอจะไปอยู่ที่ไหน เธอกำลังคิดถึงใครอยู่กันแน่นะแต่ไม่ว่าจะอย่างไร เธอนั้นจะเป็นความรักของฉันตลอดไปแม้ว่าวันใดวันหนึ่งฉันนั้นอาจจะไปตกหลุมรักกับใครคนอื่นแล้วก็ตามแต่ว่าฉันนั้นจะจดจำความรักที่เธอได้สอนฉันเอาไว้เธอนั้นจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันตลอดไปแม้ในตอนนี้มันจะเป็นเพียงเพลงรักอันแสนเศร้าจนกว่าที่ฉันนั้นจะสามารถขับขานบทเพลงรักเพลงใหม่ได้อีกครั้งจากนี้และตลอดไปก็ตามนั้นเลยครับมันเป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่จบลงไปแล้วนะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนื้อเพลงของเพลงนี้จะไม่มีคำว่า first love ไม่มีคำว่า 初恋 ไม่มีคำว่ารักแรกอะไรอยู่ในเนื้อเลยแม้แต่คำเดียวนะครับแต่ว่าด้วยสิ่งต่างๆในเนื้อเพลงเช่นเธอสอนให้ฉันได้รู้จักความรักหรือว่าอะไรต่างๆของเพลงนี้มันก็ทำให้เรานั้นจินตนาการภาพถึงเป็นรักแรกอย่างไม่ต้องสงสัยครับซึ่งผมอ่ะไม่แน่ใจนะว่าฮิกกี้นั้นได้นำเรื่องราวส่วนตัวของเธอในวัยก่อน สิบสี่ ขวบนั้นมาเขียนด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องราวจริงๆของเธอนั้น มันก็ดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เกินอายุไปมากๆนะครับเรียกว่าตั้งแต่ประโยคแรกเลยอะแต่ว่าพอเติบโตขึ้นเธอก็มักจะนำเอาเรื่องราวต่างๆมาเขียนเป็นเพลงอยู่แล้วไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวส่วนตัวของเธอเท่านั้นแต่ถ้าลองคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องราวที่เด็กวัยสิบสี่นั้นจินตนาการขึ้นมาทั้งหมดมันก็นับว่าเธอนั้นน่ากลัวจริงๆที่สามารถจินตนาการเรื่องราวที่มันงดงามแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ออกมาได้นะครับคือมันเป็น feel อกหักแต่ว่าก็ยังรักเขาอยู่เนาะโดยเพลงนี้นั้นนอกจากเนื้อร้องแล้วก็ทำนองที่งดงามนะครับมันยังเป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากเลยนะเป็นเพลงที่ท่อนแรกใช้ range เสียงค่อนข้างต่ำนะครับแต่พอเข้าท่อนฮุกก็จะเสียงสูงขึ้นมาทำให้ใครที่ cover เพลงนี้ถ้าไม่แน่จริงก็เรียกว่าตายทุกรายครับผมเองถึงแม้จะร้องเพลงนี้ได้จำเนื้อเพลงได้ทุกคำโดยที่ไม่ต้องดูโพยไม่ต้องดูเนื้อเลยแต่ก็ไม่ค่อยกล้าร้องเพลงนี้บนเวทีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโอกาสล่มค่อนข้างสูงครับเพลงนี้มีการแบ่งคำที่แปลกๆนะครับมีสไตล์การร้องที่แปลกๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อยู่หลายท่อนเชื่อว่าใครที่เคยหัดร้องเพลงนี้น่าจะเจอกับปัญหานี้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนไทยอย่างเราเนี่ยงงกันทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นท่อนแรกเลยทาบาโกะโน flavor นะครับรสชาติของบุหรี่เนี่ยก็จะถูกแบ่งวรรคเป็นคิซุวะทาบาโกโนเฟรอิวกาชิตาหรือว่าท่อน pre-chorus อย่างโอโมเตรุ ดาโร คือฟังยังไงเธอก็ไม่ได้ร้องดาโรครับ
だろう。
อะไรประมาณนี้คือถ้าเราลองฟังจริงๆแล้วมันก็แบบมาดูเนื้อเอ๊ะเธอร้องอย่างนี้เหรอหรือว่าแม้แต่ท่อนฮุกนี้ก็งงเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะท่อน
悲しいラブソング。
ซึ่งฮิกกี้น่ะมาเอื้อนตรงคำว่า love song อ่ะคือถ้าแบ่งท่อนผิดเนี่ยตายง่ายๆเลยนะครับท่อนนี้เพราะผมเคยเห็นคนที่ร้องเพลงเนี้ยผิดบนเวทีหลายคนเลยครับการแบ่งวรรคมาอาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคือมันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงที่ซับซ้อนอะไรมากแต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างในเพลงที่มันแอบยากอยู่เหมือนกันแล้วสาเหตุอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถทำให้ใครที่ cover เพลงนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพราะกว่า Utada Hikaru ในวัยสิบหกได้อีกแล้วอ่ะก็คือเรื่องของอารมณ์เพลงครับในวัยสิบหกครับตอนที่เธอออกเพลงนี้มาฮิกกี้นั้นดูอินกับเพลงเพลงนี้มากๆจนมันทำให้สุดท้ายอ่ะผมก็เชื่อแหละว่าน่าจะมีบางส่วนแหละที่มาจากเรื่องจริงมาจากชีวิตจริงของเธอบ้างไม่มากก็น้อยครับเพราะว่าเธอดูอินอ่ะมันดูเป็นเพลงที่มีแค่เธอในวัยสิบหกเท่านั้นที่จะร้องได้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นอ่ะผมเห็นฮิกกี้ร้องเพลงนี้เมื่อเธอเติบโตขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้ feel นั้นอีกเลยอ่ะมันไม่ได้ feel แบบฮิกกี้ในวัยสิบหกที่มันทำให้รักแรกนั้นเป็นรักแรกจริงๆอีกเลยนะครับทำให้หลังจากนั้นแม้ฮิกกี้จะร้องเพลงนี้มันก็ยังคงเพราะเหมือนเดิมแต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้อินเท่าในวัยนั้นอีกแล้วนะครับซึ่งผมว่าตัวฮิกกี้เองก็คงรู้ตัวแหละว่าเธอนั้นไม่ได้อยู่ในวัยไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะมาเป็นรักแรกในแบบนั้นได้อีกแล้วและอีกยี่สิบปีต่อมาครับในปี สองพันสิบแปด ฮิกกี้ถึงได้ออกซิงเกิลอย่าง 初恋นะครับซึ่งแปลว่ารักแรกออกมา
ないほどに高鳴る胸が。
ในมุมมองของรักแรกที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพลงนี้นั้นไม่เหมือนกับเพลง First Love ซึ่งเป็นเพลงรักอันแสนเศร้านะครับ แต่ว่าเป็นเพลงรักที่เป็นเพลงรักจริงๆมากขึ้น มีการใช้คำว่า 初恋 หรือว่ารักแรกในเนื้อเพลงอย่างชัดเจนนะครับ ต่างจากเพลง First Love ซึ่งไม่มีคำว่ารักแรกอยู่ในเพลงเลย เพลง初恋ที่ออกมาในตอนนั้นก็ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จของฮิกกี้นะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าเทียบกับเพลง First Love แล้วผมรู้สึกว่า初恋เนี่ยผมอาจจะเฉยๆกับมันนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ใช่โมเมนต์แห่งรักแรกแบบ First Love อีกแล้วอะซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองเพลง First Love แล้วก็ 初恋 นั้นไม่ได้เพิ่งจะมาประกอบซีรีส์เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง นี้หรอกนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เพลง First Love ก็ถูกใช้เป็นเพลงประกอบเรื่อง มาโจโนโจเคนนะครับ เรื่องราวของความรักต้องห้ามระหว่างคุณครูสาวกับนักเรียน ซึ่งแสดงนำโดยนักแสดงระดับแม่เหล็กนะครับอย่างมัตสึชิมะนานาโกะแล้วก็ทักกี้นั่นเอง ละครเรื่องนี้ดังมากในยุค สองพัน แล้วก็มีความอื้อฉาวมากนะครับ ถูกวิจารณ์กันหนักมากด้วยเนื้อหาต่างๆ นานานะครับ ซึ่งเพลงนี้มันก็ลงตัวกับละครเรื่องนี้ดีแหละ แต่ว่าคือมันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อละครเรื่องนี้ตั้งแต่แรกก็เลยทำให้มันมีเนื้อหาหลายอย่างที่อาจจะไม่เข้ากัน เพราะว่าตัวเอกในเรื่องนั้นเป็นผู้ชายที่ไปรักคุณครูสาวเนาะ แต่ว่าในมุมมองของเพลงนี้มันน่าจะเป็นเพลงรักของเด็กสาวมากกว่านะครับ ในขณะที่เพลง初恋นั้นก็ได้ไปประกอบละครเป็น tie-in นะครับในเรื่อง Boy Over Flowers นะครับซีซั่นที่ สอง หรือว่า เอฟ โฟร์ เวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นแหละ จนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็มีละครเรื่อง First Love ที่บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากทั้ง สอง เพลงเลยครับ First Love แล้วก็ 初恋 นำมากลายเป็นละครนะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นละครที่เรียกว่าเติมเต็มความรู้สึกของใครที่เป็นแฟนเพลงนี้ได้อย่างดีจริงๆ ผมนั้นดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน complete อะติ่ง complete เลยครับ รู้สึกเหมือนเราได้ดู เอ็ม วี แบบยาวๆของเพลงนี้ แปดเก้า ตอนจบนะครับ คือผมจะไม่ได้ spoil เนื้อหาหรือว่าอะไรในเรื่องนี้มากมาย แต่ว่าอยากให้ไปดูจริงๆนะโดยเฉพาะกับใครที่ชอบเพลงนี้เราจะได้เห็นรายละเอียดที่ตัวซีรีส์นั้นใส่เข้ามาอย่างมากมาย อย่างเช่น จูบรสบุหรี่นะครับก็ทาบาโกะโน Flavor เนี่ยเนาะซึ่งเป็นท่อนจำของเพลงนี้นะครับในเรื่องนี้ก็มีการใส่เข้ามาแบบเต็มๆ รวมถึงในเรื่องนั้นบรรยากาศมันก็เหงาๆเศร้าๆนะครับแล้วก็เรียกว่าใช้เพลง First Love ได้อย่างคุ้มค่ามาก อาจจะขอ spoil หน่อยนึงครับแต่ว่าสำหรับผมแล้ว เรื่องนี้มันเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งคือตามความคิดของผมเองนะคือแม้มันจะมี เก้า ตอนจบอะแต่ผมว่ามันสามารถจบใน แปด ตอนได้ครับคือมันจะลงล็อกตรงความหมายของเพลง First Love กับความเจ็บปวดแบบ First Love มากๆในตอนที่ แปด ตอนจบน่ะมันจะเปิดเพลงนี้แบบยาวๆ แล้วก็ทิ้งความรู้สึกแบบเศร้าสร้อยเนี่ยให้มันยาวไปเลยครับ คือสามารถจบตรงนั้นได้เลย แต่พอมันมีตอน เก้า เข้ามาครับ ตอน เก้า เนี่ยสำหรับผมมันอาจจะดูไม่เข้าพวกกับ แปด ตอนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ามันก็จะเติมเต็มให้เรื่องนี้มันดูเอ่อน้ำเน่า ไม่ใช่สิ ดู happy ending มากขึ้น อาจจะแอบน้ำเน่านิดนึง มีความเอียงเดสกานิดนึงนะครับ แต่ว่าผมนั้นเข้าใจเจตนาคนทำนะ เพราะว่าเขานั้นตั้งชื่อตอนที่ เก้า ไว้อย่างชัดเจนว่ามันคือฮัตสึโคยนะครับ แล้วก็ใช้เพลงฮัตสึโคยเป็นเพลงในตอนนี้ไม่ใช่เพลง First Love อีกต่อไป ทั้งที่ผ่านมา แปด ตอนเนี่ย เพลงฮัตสึโคยแทบไม่ถูกหยิบออกมาใช้เลยนะครับ มีแต่เพลง First Love เนี่ยแหละเรียกว่าใช้อย่างสิ้นเปลืองมากๆเลย ซึ่งใครเป็นคอซีรีส์ญี่ปุ่นน่าจะเข้าใจในเรื่องแบบนี้เป็นอย่างดี เพราะซีรีส์ญี่ปุ่นนะอาจจะมี แปด ตอนจบบ้าง สิบ ตอนจบบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมีภาคพิเศษเป็นภาค เอส พี ออกมาหลังจากนั้นนะครับบางครั้งก็เป็นการเติมเต็มตอนจบให้สมบูรณ์แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักในซีรีส์มากนักสำหรับผมแล้วตอนสุดท้ายของเรื่องนี้อย่างตอนที่เก้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับตอนพิเศษของเรื่องนี้เช่นกันครับคือเรื่อง First Love สำหรับผมมันจบไปอย่างบริบูรณ์แล้วในแปดตอนนั่นแหละคือคุณจะสามารถทิ้งความรู้สึกเหงาเศร้าแล้วก็ปิดฉากไปกับเพลง First Love มันก็เป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แล้วนะครับแต่พอมีตอนที่เก้าเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะให้ความรู้สึกแบบ complete แล้วก็จบจริงๆนะครับไม่ได้หลายคนอาจจะบ่นกันเยอะว่าเอ้ยมันน้ำเน่าอย่างกับละครหลังข่าวอะไรตอนที่เก้าเนี่ยแต่ก็คิดซะว่ามันเป็นภาคพิเศษก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันจบในตอนที่แปดเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีหลายคนทวงว่าจะมีภาคสองอีกไหมจะมีอะไรต่อไหมนะครับแต่พอเป็นแบบนี้มันก็จบ complete ในตัวของมันเองครับก็เลยทำให้ผมค่อนข้างชอบนะเหมือนกับเราสามารถเลือกตอนจบที่เจ็บปวดเหงาๆหรือว่าตอนจบที่มันสมหวังน้ำเน่าได้ด้วยตัวเองโดยส่วนตัวครับผมรู้สึกผูกพันกับเพลง First Love มากๆนะครับอัลบั้ม First Love เนี่ยก็เป็นซีดีของศิลปินญี่ปุ่นคนแรกที่เก็บตังค์ซื้อเลยสมัยนั้นมันแพงมากนะครับซีดีนำเข้าห้าร้อยบาทเนี่ยเก็บเงินอยู่นานมากๆเป็นยุคที่ผมเริ่มฟังเพลงญี่ปุ่นแล้วแต่มันก็ยังหาซื้อยากเนาะพอเห็นมีซีดีมาวางขายในบ้านเรารู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่อุ๊ยร้านเทปในเมืองไทยมีซีดีเพลงญี่ปุ่นก็เลยซื้อมาโดยที่ในตอนนั้นนะผมยังไม่ได้รู้จัก Utada Hikaru เลยเรียกว่าเห็นหน้าปกแล้วก็ตกหลุมรักเลยด้วยซ้ำนะครับเอาจริงนะคือตอนแรกที่เปิดฟังเนี่ยมันยังไม่รู้สึกปิ๊งมากเพราะว่ามันเป็นเพลง อาร์ แอนด์ บี อ่ะแล้วตอนนั้นยังไม่ได้ชอบฟัง อาร์ แอนด์ บี เท่าไหร่ผมฟังแบบ J-Rock jpop อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นซีดีญี่ปุ่นที่มีในตอนนั้นเพียงอันเดียวก็เลยฟังวนไปวนมาสุดท้ายเลยกลายเป็นซึมซับทุกเพลงความรู้สึกที่ใส่ซีดีเข้าไปแล้วกดมา intro มันต้องเป็นแบบ เป็น intro ของเพลง Automatic อะครับหลังจากนั้นพอได้ฟังทีไรความทรงจำในช่วงนั้นอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักความสนุกสนานบรรยากาศของญี่ปุ่นในยุคที่เราเริ่มตกหลุมรักเพลงญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็รวมอยู่ในตอนนั้นทั้งหมดนะครับแล้วพอได้ฟังอัลบั้มนี้ทีไรความทรงจำที่สนุกสนานเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมานะครับเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้แต่มันก็ยังคงเป็นความรู้สึกดีๆที่อยู่ในความทรงจำไม่ต่างจากรักแรกที่มีกลิ่นบุหรี่อย่างเพลง First Love นั่นแหละและไม่ว่าวันนี้ผมอาจจะฟังเพลงอื่นมามากมายอาจจะไปตกหลุมรักกับศิลปินคนอื่นมามากมายแต่ว่าเพลง First Love และอัลบั้ม First Love นั้นก็จะเป็นหนึ่งในความทรงจำในใจเสมอนะครับและในตอนนี้เพลงรักอันแสนเศร้าเพลงนี้นั้นก็อาจจะกลายเป็นความทรงจำที่งดงามของใครหลายๆคนไปเรียบร้อยแล้วแม้กระทั่งคนที่ไม่ทัน Utada Hikaru ในยุคนั้นก็ตามนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของเพลงเพลงนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสำหรับวันนี้ บาย อิมาวะมา
悲しいラブソング。